อายาโตลาอาลีโคเมนีผู้นำสูงสุดของอิหร่านประกาศแต่งตั้งม็อกเบอร์ร่วมกับการแถลงแจ้งข่าวการเสียชีวิตของประธานาธิบดีของอิหร่านในเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกนะฮะถ้าคุณยังจำข่าวนี้ได้ในเฮลิคอปเตอร์นั้นตกแล้วก็ตอนแรกเนี่ยมีการหวาดระแวงกันว่าอาจจะเป็นการลอบสังหารนะฮะแต่ว่าไปไปมาเนี่ยไม่ได้เป็นเช่นนั้น ตกในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอิหร่านนะครับโดยที่ม็อกเตอร์นั้นอยู่ในตำแหน่งเป็นระยะเวลา ห้าสิบ วันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นในที่สุดก็จะมีการคัดสรรประธานาธิบดีคนต่อไปโดยที่เป็นผู้นำซึ่งมาจากการเลือกตั้งนะฮะอิหร่านนั้นมีผู้นำซึ่งมาจากการเลือกตั้งและไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ผู้นำซึ่งมาจากการเลือกตั้งไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการคุมตุลาการไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการคุมเหล่าทัพ นะฮะแต่ว่าผู้นำซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็คือองค์อายาโตลาซึ่ง มาจากการคัดสรรโดยทางอ้อมของสภา cleric อีกทางหนึ่งเนี่ยองค์อายาโตลาเนี่ยมีอำนาจสูงสุดและองค์อายาโตลาเนี่ยเป็นคนซึ่งกุมอำนาจเหนือกองทัพแล้วก็ฝ่ายบริหารอีกทีหนึ่งแล้วก็ฝ่ายตุลาการอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นระบอบประธานาธิบดีก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ระบอบประธานาธิบดีแบบคลาสสิก มันเป็นระบอบประธานาธิบดีแบบที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะฮะผมพูดถึงอิหร่านนะฮะ คราวนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าคนนั้นจะเป็นคนซึ่งถืออำนาจสูงสุด เอาจริงแล้วประธานาธิบดีของอิหร่านไม่เคยถืออำนาจสูงสุด นะครับเป็นเพียงผู้นำสูงสุด ในนามเท่านั้นแต่ว่าในทางปฏิบัตินะผู้นำสูงสุดเนี่ยคือองค์อายาโตละ ก็มีคำถามเยอะแยะมากมายซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของโครงสร้างอำนาจทางการปกครองของอิหร่านด้วยแต่ว่าเอาที่เรื่องของรักษาการ ประธานาธิบดีคนนี้ก่อนนะฮะ รองประธานาธิบดีเบอร์หนึ่งคนนี้เนี่ยไม่ค่อยปรากฏตัวต่อสายตาสาธารณชนมากนักในช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะก่อนที่เขาจะขึ้นมามีบทบาทรักษาการเนี่ยแต่ว่าเขามีบทบาทที่สำคัญในโครงสร้างทางอำนาจของอิหร่านโดยเฉพาะในกองทุนการกุศลที่เรียกว่าบอนยาร์ด อย่าคิดว่ากองทุนการกุศลมันไม่ได้มีบุคลากรซึ่งมีบทบาททางการเมืองนะฮะมีนะฮะบอนยาร์ดคือกองทุนซึ่งมีรายรับจากการบริจาคและสินทรัพย์ที่ยึดได้หลังจากการปฏิวัติอิสลามในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะฮะมีการยึดทรัพย์สินจากผู้ซึ่งเกี่ยวข้องกับพระเจ้าชานะฮะหรือรัฐบาลเดิมซึ่งถูกโค่นล้ม โดยม็อกเบอร์มีหน้าที่ดูแลบอนยาร์ดที่มีชื่อย่อในภาษาอังกฤษว่า อี ไอ เค โอ เพราะฉะนั้นรักษาการประธานาธิบดีคนใหม่ชั่วคราวจนกว่าจะมีการเลือกตั้งเนี่ยเขาดูแลบอนยาร์ด ภาษาอังกฤษเรียกว่า อี ไอ เค โอ หรือ Execution of Imam Khomeini's Order มีหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอิหม่ามโคเมนีเป็นกองทุนการบริหารตามบัญชีอิหม่ามโคเมนี ซึ่งสื่อถึงอายาโตละโคเมนีผู้นำสูงสุด คนก่อนหน้า นิดหนึ่ง อิหร่านมีผู้นำสูงสุดซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเป็นผู้นำทางศาสนานะฮะคนปัจจุบันไม่ใช่คนแรกนะครับมีคนก่อนหน้านี้ด้วย เอาจริงแล้วคนก่อนหน้านี้เนี่ยมีบารมีน่าจะมากกว่าคนปัจจุบัน นะคือมันมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆซึ่งแต่ว่าก็ยังเป็นเป็นตำแหน่งซึ่งยังมีความขลังอยู่นะฮะ เพราะว่าบุคลากรซึ่งอยู่ระดับสูงสุดเป็นเป็นระดับประมุขแห่งรัฐผู้นำทางศาสนาในอิหร่านนั้น ก็สามารถประพฤติตนในรูปแบบที่รักษาบารมีจากในสายตาของประชาชนได้นะฮะแต่ว่าก็ถ้าจะพูดถึงสมัยแรกก็น่าจะมีความชอบธรรมสูงสุดแต่ในปัจจุบันก็ยังมีความชอบธรรม ในมุมของเรื่องของว่าได้รับความเคารพจากประชาชน แต่แน่นอนในที่นี้มันก็มีฝ่ายค้านนอกสภาซึ่งชุมนุมซึ่งรับไม่ได้กับระบอบการปกครองของอิหร่าน อันนั้นก็มีอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง นะครับอันนั้นก็มีนะฮะที่เขาเคลื่อนไหวกันที่ชุมนุมกัน แล้วเคลื่อนไหวอยู่ในต่างประเทศก็มีในอิหร่านก็มีด้วยในแบบที่ก็ต้องหลบ หลบภัยทางด้านกฎหมายทางด้านการไล่ล่าของฝ่ายความมั่นคง อิหร่านพูดง่ายๆคืออิหร่านเนี่ยเป็นระบอบการปกครองซึ่งไม่ใช่ประชาธิปไตย แต่ทำให้ดูเหมือนว่ามีประชาธิปไตยโดยที่จัดการเลือกตั้ง จัดการเลือกตั้งให้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีก็จริงแต่ว่าประธานาธิบดีไม่ได้เป็นคนซึ่งกำหนด ว่าใครจะเป็นผบ.เหล่าทัพประธานาธิบดีไม่ได้จะกำหนดว่าใครจะเป็นคนซึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ในระดับของตุลาการสูงสุด บทบาทหน้าที่นั้นขึ้นอยู่กับผู้นำสูงสุดซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะฮะนั่นคืออิหร่าน คราวนี้น่าสนใจว่า กระทรวงการคลังสหรัฐระบุว่ากองทุน อี ไอ เค โอ เนี่ยบริหารจัดการสินทรัพย์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เป็นเครื่องจักรทางเศรษฐกิจภายใต้การจัดการโดยตรงของโคเมนีและมีผลประโยชน์ในแทบทุกภาคส่วนของธุรกิจอิหร่านรวมถึงพลังงานภาคบริการทางการเงินและโทรคมนาคมเพราะฉะนั้นทรัพย์สินขององค์อายโทละสูงสุด บริหารโดยคนซึ่งคนนี้แหละ เบื้องหลังเนี่ยมาเป็นเวลานานแล้วแล้วคนนี้ได้ก้าวขึ้นมารักษาการประธานาธิบดี เขาถึงบอกไงคนนี้คือ คือ man behind the scene มาเป็นเวลานาน กระทรวงการคลังสหรัฐมีมาตรการคว่ำบาตรตัวม็อกบ้านี้เองเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้วนะฮะโดยที่ระบุว่า อี ไอ เค โอ นั้นละเมิดสิทธิ์ของผู้เห็นต่างอย่างเป็นระบบด้วยการยึดที่ดินและทรัพย์สินฝ่ายตรงข้ามของระบอบไม่เพียงเท่านั้นสหภาพยุโรปยังคว่ำบาตรม็อกบ้าในช่วงเวลาหนึ่งสืบเนื่องจากการพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ในประเทศด้วย ในช่วงที่มีโควิด สิบเก้า ระบาดหนักม็อกบ้าในฐานะประธาน อี ไอ เค โอ เนี่ยหรือบอนยาร์ดเนี่ย ประกาศจะจัดทำวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จำนวน สิบ ล้านโดสให้ประชาชนแต่สุดท้ายก็จัดทำได้เพียงเศษเสี้ยวเดียวของคำประกาศดังกล่าว ม็อกบาเคยทำงานในภาคส่วนธนาคารและโทรคมนาคมนะฮะก็มีประสบการณ์ในการบริหารหน่วยงานระดับธุรกิจ แต่ว่าในเครือขององค์อายาโทละ แล้วก็เคยทำงานในมูลนิธิมอสตาซาฟาน ซึ่งเป็นบอนยาร์ดอีกแห่งหนึ่งที่บริหารจัดการโครงการเมกะโปรเจกต์ของรัฐและเอกชนของอิหร่าน ตัวเขาเองเขาเคยถูกฟ้องร้องจากบริษัทโทรคมนาคมสัญชาติตุรกีเติร์กเซลนะฮะเติร์กเซลนี่เป็นบริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ที่ตุรกีเขาเคยฟ้อง ม็อกบากล่าวหาว่าม็อกบาไปต่อรองกับบริษัทโทรคมนาคม เอ็ม ที เอ็น ของแอฟริกาใต้ให้ช่วยจัดหาอุปกรณ์การทหารบางอย่างเพื่อแลกกับสิทธิ์ในการเข้ามาทำธุรกิจในอิหร่าน จนทำให้เติร์กเซลที่กำลังเจรจาเพื่อเข้าตลาดอิหร่านเสียประโยชน์ไป ม็อกบาเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ทำให้อิหร่านตัดสินใจให้ เอ็ม ที เอ็น เข้ามาทำธุรกิจนั้นอ๋อโอเคไปขวางผลประโยชน์ของเติร์กเซล ก็เลยโดนเติร์กเซลฟ้องนะฮะ ก็ไปดึง เอ็ม ที เอ็น ของแอฟริกาใต้เข้ามาก็เป็นมือเดียว นะมือเดียวของระบอบของอิหร่านนะฮะก็เป็นที่ไว้วางใจขององค์อายาโตละพอสมควร การรายงานของสื่ออิหร่านก็ระบุว่าม็อกบา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านกฎหมายระหว่างประเทศเป็นผู้ซึ่งมีบทบาทสำคัญยิ่งในการนำอุตสาหกรรมน้ำมัน ให้หลุดรอดไปจากการคว่ำบาตรของตะวันตกด้วยม็อกบาได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภาที่ปรึกษาผู้นำสูงสุด ซึ่งมีหน้าที่ให้คำปรึกษาผู้นำสูงสุดและคลี่คลายความขัดแย้งระหว่างรัฐสภาและสภาผู้พิทักษ์หรือ Guardian Council ที่มีหน้าที่ดูแลการเลือกตั้ง Guardian Council เนี่ย ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่ว่าคุมการเลือกตั้ง ผมเคยเขียนบทความลงในบางกอกโพสต์ย้อนกลับไปประมาณผมคิดว่าสิบห้าปีที่แล้วได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ หรือสิบสามปีที่แล้วจำไม่ได้ละนานละนะสิบกว่าปีที่แล้วแล้วผมก็บอกว่าโครงสร้างเครือข่ายต่างๆในอิหร่านเนี่ย มันมีชนชั้นนำซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเสร็จแล้วก็มีการคุมการเลือกตั้งอีกทีหนึ่ง ผ่านกลไกต่างๆ Guardian Council ก็เป็นหนึ่งในนั้น ระบอบการปกครองของอิหร่านเนี่ยเป็นระบอบที่เป็นประชาธิปไตยแค่ในนามเท่านั้น แต่ว่าในความเป็นจริงเป็น theocracy แต่ว่าเป็น theocracy ในรูปแบบที่พลเมืองเนี่ย ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นพลเมืองซึ่งคลั่งไคล้ในศาสนา มากในแบบที่สุดโต่งเป็นพลเมืองซึ่งมีความเสรีนิยม แต่ว่าพร้อมปฏิบัติตามผู้นำสูงสุดเพราะว่าผู้นำสูงสุดเนี่ย หนึ่งมีอำนาจสองมีบารมี มันน่าสนใจมากโมเดลของอิหร่านเป็นโมเดลที่อยู่มาได้หลังจาก โค่น นะฮะ ชาลงไป แต่ว่าอยู่มาได้เพราะว่าทหารเนี่ยค้ำจุนผู้นำสูงสุดซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และความที่ชนชั้นนำ อิหร่านเนี่ยก็คือทหารเนี่ยกับองค์อายาโตลาห์เนี่ยไม่เคยแตกกันเนี่ย แล้วก็พึ่งพาอาศัยกันได้อย่าง มีฤทธิเดชเนี่ย เลยทำให้ระบอบการปกครองในอิหร่านนั้นแข็งแกร่งแข็งแกร่ง ก็คือไม่ว่าจะมีองค์กรภาคประชาสังคมหรือประชาชนเขาเคลื่อนไหวอย่างไรเนี่ยโค่นไม่ลงนะฮะนี่คืออิหร่านนะฮะมันเป็นอย่างนี้จริงๆผมอธิบายตามเนื้อผ้านะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่านะฮะ ม็อกบาเนี่ยเกิดวันที่ หนึ่ง กันยายน หนึ่งเก้าห้าห้า ในจังหวัดคูเซกสถาน ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของอิหร่านในครอบครัวของครูสอนศาสนา ต่อมาเขาปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยแพทย์และ หน่วยกองกำลังปฏิวัติอิสลาม ในช่วงสงครามอิหร่านอิหร่านอิรัก แล้วก็ในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อ้างอิงจากกลุ่มต่อต้าน United Against Nuclear Iran หรือ ยู เอ เอ็น ไอ เนี่ยม็อกบาใช้ความมั่งคั่งมหาศาลที่สะสมโดย อี ไอ เค โอ เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่เครือข่ายอุปถัมภ์ระบอบ โดยมีคนที่ต้องจ่ายต้นทุนก็คือประชาชนคนธรรมดาชาวอิหร่านแหมอันนี้ก็มองในแง่ลบ แต่ว่าประเด็นคือว่า ม็อกบาเขารักษาผลประโยชน์ให้กับเครือข่ายอำนาจนำชนชั้นนำซึ่งขึ้นกับอายโตละ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขาเลยเป็นคนซึ่งได้รับความไว้วางใจ ได้รับความไว้วางใจแล้วก็มานั่งประกบประธานาธิบดีซึ่งมาจากการเลือกตั้ง เขาเป็นเบอร์หนึ่ง เป็นรองอันดับที่หนึ่ง และพอเบอร์หนึ่งตายเนี่ยรองอันดับที่หนึ่งก็ขึ้นมาแทนรักษาการจนกว่าจะมีการเลือกตั้ง